พี้ มีแต่หนาม ปุ้ย
ถึงแล้วบ่
ยัง
งัดเลยไปยังอีกเนี่ย บ่หัก มันเผิ่มคือมัน
อุ้ย มันหัวใหญ่แฮง
อุ้ย หัวใหญ่แฮงเด้
เอ้า
พี้ทางนี้ยัง ปุ้ย มันเฮียงกัน เบิ่ง เบิ่ง เบิ่ง
เฮียงบ่
เออ เดี๋ยว อุ้ย เดี๋ยวสิงัดให้
เดี๋ยวสิให้หัวข่อยหัก
อุ้ย พูน พูนนี่ อุ้ย เอา นี่ นี่
งัดมา งัดมา
เอา ขุดซอยเพิ่นเนาะ ขุดซอยน้องเพ็ญก่อน ได้จนได้แบกได้หามเด้อจ้ามื้อนี้ ได้หลายคักจ้ะ มันเผิ่มจ้ะ ตัวนี้ก็สาวนางก็สิพายเอาจ้ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอา เอฟซีทุกท่าน ที่เข้ามารับชมคลิปเลาะป่ากับสาวนางจ้า มื้อนี้สาวนางพาพ่อแม่พี่น้องมาขุดมันเผิ่มเนาะ ครั้งแรกจ้ะ หนามกะหลายจักสิขุดเป็นหื้อบ่จ้ะ มาเสาร์วันที่ 10 ธันวาคมจ้ะ 2567 จ้า มื้อนี้มาแถวข้างบ้านเนาะ ดอนข้างบ้านจ้ะ ไปลุ้นไปชมนำสาวนางเบิ่งจ้ะ ว่ามื้อนี้สิโชคสิหมานหัวใหญ่หัวน้อยปานใดจ้ะ สาวนางก็ขุดครั้งแรกจ้ะ บ่ทันเคยขุดจักเทื่อจ้ะพี่น้อง ไปลุ้นไปชมกันจ้า ป๊าด คือเลิกคักแท้ โอ้ มันสับแล้วบ่นี่
ยัง ยัง
ฮะ
ยัง
มันยาวไปทางไหนนี่ <laughs> โอ้ย หนังหนามก็ปานนั้น
ระวังเด้อ
หนามหลาย ขุดมันเผิ่มเด้อจ้ะมื้อนี้ เทื่อแรกจ้ะ ครั้งแรกในชีวิต สิเป็นจังไดเนาะ สุดแล้วบ่ ของเพิ่นนั่นหัวยาวเนาะ
คนขุดเป็นเนาะ
คนขุดเป็นบ่ คนหมานบ่ เอ้า
อย่าไปเฮ็ดมัน อย่าไปเฮ็ดมัน
หึ
อย่าไปเฮ็ด อย่าไปเฮ็ด
ออกบ่ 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 อุ้ย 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 หนาม เอ้า มันยังมีหนามอยู่ตัวนี้
นี่แหละเนาะ หัวมัน
ฮะ หัวมันก็มีหนามบ่
<laughs> มีแล้วเนาะ
อุ้ย สาวนางบ่ฮู้เด้อนี่ ขุดครั้งแรก กินก็บ่เคย ขุดก็บ่เคยเด้อ อุ้ย ตาย อุ้ย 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 อุ้ย
อุ้ย
อุ้ย เดี๋ยวเด้อ อุ้ย อุ้ย ตาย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  เธอนะ
จับหัวมัน
หัวใหญ่จนย่อบ่ขึ้นเนาะ
นั่งลง
หัวใหญ่ อุ้ย หัวก็ใหญ่คักแท้ อุ้ย
ว่าบัดนี้
ตาย
หนึ่ง สอง สาม สองหัว
หัวมันเฟิ่มเนาะ
จ้ะ ครั้งแรก
เด้อครับ มันเฟิ่มอุบลครับผม
ครั้งแรกเนาะ
มันเฟิ่มอำเภอบุณฑริกครับผม
ครั้งแรกของปี
แต่ว่าผมกำลังเฮ็ดคลิปมันเฟิ่มให้เบิ่งเด้อครับ
ครั้งแรกของปี ครั้งแรกของชีวิตจ้ะ
ครับ แต่ว่า
หัวใหญ่ๆ เลยเนาะ
ครับผม
สองหัว ป๊าด
มุดไปทั้งหมด
มันมีกินเบิด เหือจะเบิดเบิด
ตาย คือหัวใหญ่คักแต่
หัวหนึ่งครับผม
เดี๋ยว หัวเพิ่นมีหนามเนาะ
มีหนามครับ เครือคล้ายๆ มันอ่อนครับผม มันอ่อน
โอ้ย
มันไข่มันอ่อนเครือกัน
หัวเดียวบ่แม่นสิได้เกือบ 5 โล 10 โลพุ้นบ่นี่
นี่ก็สองหัวบ่นี่ นี่หัว นี่รุ่นนี้แซ่บครับผม นี่รุ่นนี้แซ่บ รุ่นนี้หวาน
ป๊าด
ครับผม รุ่นนี้ก็หวาน รุ่นนี้ก็กินได้ กินได้อยู่ครับ แต่ว่า
พออีกหัวหนึ่งเนาะ เอาขึ้นมาทันใดอยู่ หัวนี่ก็ใหญ่เด้อจ้ะ เอาขึ้นอย่างหันหัวหนึ่งสองหัวเนาะ ขุดครั้งแรก ครั้งแรกของปี ครั้งแรกของชีวิต <laughs> กินกับบ่ทันเคยเด้อจ้ะ
งัดเลย งัดเลย งัดเลยนะ
งัดเลย
หนึ่งหวานหวาน
งัดแน่ได มันบ่ทันสุดเด้ มันใหญ่
ลงไปอีก
โอ้ย หัวใหญ่ตัวนี้ก็ยาว ยาวอีกคือเก่า ทั้งใหญ่ทั้งยาวเด้อจ้ามื้อนี้ สามหัวแม่นสิได้แบก
ดาบเรื่องสิคะ
เออ โอ้ย น้ำปัก
เดี๋ยวพอ
น้ำเพิ่นเนาะ
น้ำล้วนๆ เลยเนาะ
น้ำล้วนๆ นะ ไว้ถ้าเบิ่งตอนขึ้นจ้ะ ขุดยากพอสมควรเนาะ
ครับ
โอ้ย หัวนี่เพิ่นลงคูจ้ะ อยู่ข้างใน ข้างใน หัวหนึ่ง โอ้ย อีพ่ออีแม่ สาวนางก็เพิ่งเคยเห็นคือกันเด้อจ้ะนี่ ขุดยากพอสมควรจ้ะ นี่หัวของเพิ่นจ้ะ หัวก็มีหนามคือกันเด้อจ้ะ หัวเพิ่น ลูบบ่ได้คือหัวมันนกมันเทียนซ้ำ
งัดเลยงัดเลย
ก่อนถอยไป
งัด
งัดเลย
งัดเลยบ่ สุดแล้วบ่ สุดยังนี่
สุดแล้ว
สุดบ่เด้อ
ถอยไปอีก สวัสดีอยู่
อู้
อยู่บ่ได้บ่ได้บ่ได้
โอ้ย ปาด โอ้ย มันขาหยังเหรอบ่าว เฮ้ย ตากล้องเพิ่นก็ลุ้นคือกันเด้อจ้ะ เพิ่นลุ้น เอ้า
บ่ หัวมันสักไปพุ่น
ฮะ
มันสักเข้าไปข้างใน
เออ แม่น พี่ อู้ หัวเขามาในพี่ ปาด หัวนี่คือสิใหญ่คักแท้ เอ้า ได้ปะ
ได้ ได้ ได้
อุ้ย บ่ได้ บ่ได้ ได้
เอาขึ้นบ่
นะ อุ้ย
ใหญ่
ปาด จับได้บ่ อู้ อุ้ย จนได้แก่ จนได้แก่ขึ้น บุ้ย ได้ละ อุ้ย แม่นบ่นี่
แม่น
ตาย ปาด โอ้ย ใหญ่คักเนาะ อุ้ย เอา ตาลุ้นกันอีกหัวหน้าจ้ะ ตัวนี้หัวหน่อยเนาะ เพิ่นว่าหัวหน่อยแซ่บกว่าหัวใหญ่เพิ่นว่า หน่อยคือหน่อยคักแท้ บ่แม่นมันไข่
มันเพิ่มหรือมันหนามเลยนี่
มันเพิ่ม
ข้างในนี่อยู่หนองเพื่อนมาขุดอยู่เด้อบัดนี้ เจ็บมือเลย โอ้ แม่งทางออกเด้อ
โอ้ ตัวนี้หัวหน่อยเนาะ
จ้ะ
หัวเบิ่ง
อุ้ย หัวหน่อยเพิ่นก็มีหนามคือกันเด้อจ้ะ อุ้ย ขาดว่าสองหัวเรียงกันเด้อนี่
งัดเลยเป็นยัง
โอ้โห
งัดเลย งัดเลย
งัดเลยใส่สิได้ มันทันสุดบ่ ซับ อุ้ย ขาดว่าสิสามหัวเด้อนี่อุ้ย
หัวใหญ่
เดี๋ยว
เดี๋ยวหลังโทษเด้อ
หาบเอาเลยแล้วนี่
บ่บอกหน่อยเด้อ
บ่ได้เอารถซาเล้งมาเนาะ
จ้างรถสิบล้อ
โอ้ย เบิ่งจ้าสิให้เบิ่งหัวมัน โอ้ยดึงบ่ขึ้น
จะได้ใส่หลอกลากเลยบ่
เอ้า
จ้างที่จะดึง
ผู้อยู่ทางหลังออกเด้อดำเสียมหลมถือหัวมาสิ <laughs> ปุ้ยหัวนี่
ไปจ้างรถพ่วงเด้อ
อุ้ย
มาแก่
โอ้เนาะ
อุ้ยตายตายตายคือคักคือแน่แท้เอ้าถ้าลุ้นกันอีกหัวหนามีอีกสองหัวมาสิมาขุดข้าวเดียวบ่ข้าวเดียวอู้บ่แม่นซับหรอบ่ปาด
กัดเลยบ่
เครือมันกิ่งมันก็มีหนามคือกันเด้อนะได้บ่
ได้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 
ได้บ่อู้ยปาดหัวนี่ก็ได้มาโผล่มาโผล่
เอาขึ้นได้บ่ล่ะ
อู้
ถ้าเอาขึ้นบ่ได้สิไปเอาขึ้นให้
ปูนคักแห้ง
ได้ละให้ซองเงินไหม
อุ้ย
ช่วยเอาอีกออก
เดี๋ยวอยู่ไปซองเบิ่ง
อุ้ย
โอ้ย
เอออุ้ยอุ้ยขมแห่งเด้อน้ำนี่อุ้ยเอ้าอุ้ย
งัดเลยงัดเลย
อุ้ยอุ้ยสับบ่เว้ยอู้สับ
เบิดแล้วเพื่อน
มีแต่อุ้ยกับอุ้ย
มีแต่อุ้ยกับอาย
มีแต่อุ้ยกับอายอุ้ย <laughs> กินหัวเดียวสามเหมือนยายจันยายแข็งยายจัน
ลืมไม้เนาะ
จ้ะ
พอแล้วบ่
เป็นแต่หนึ่งแสบเนาะเฮ็ดของหวานได้บ่เนาะ
พอแล้ว
เพราะว่าที่บ่เคยแต่หนึ่ง
น่าสิได้อยู่นะ
ได้เบิดละ
คลิปหน้าสิพ้อสาวนางขุดมันเพิ่มบ่เนาะ
คลิปเลยก็คลิปสุดท้ายเลย
<laughs> คลิปแรกหรือคลิปสุดท้ายเนาะขุดมันเพิ่มใส่แห้งขนาดเด้อจ้ะน้ำเป็นน้ำ
ตัดเลยอ้ายตัดขวนเลย
มีหอนในหัวมันเนาะ
เอาละ
งามนะเฮ็ดกุลุมอยู่ครับ
อุ้ยตัวนี้หัวบ่ใหญ่ปานใดเนาะนั่นใหญ่อีหลี
บ่แหละ
บ่ใหญ่คือลุมบางหันเนาะ
ผมนี่ห่อแหลกเนาะจ้ะ
ครับ
ลองหนึ่งกินเบิง มันสิแสบบ่ ได้ยินแต่คนเฒ่าคนแก่เพิ่นว่าแสบเนาะ เอาน้ำอีก หาอีก
มาสิน้ำเองเดี๋ยวไปให้ทาง
เปลี่ยนมือขุดเลยจ้ะ โอ้ยสาวนางสูบ่ไหว
มือซ้ายหรือมือขวา
หัวใหญ่ มือสาย เอาทั้งผุนกระถากใหญ่เลย
ค่ะใช่ละ
พูด ถาก สาวนางยานจนใส่คอมแบทมาเด้อ มื้อนี้ มีแต่น้ำเพิ่นจ้ะ เงา น้ำที่กากสากอยู่น้ำเล่นแหลม
ให้มันน้ำเหม็นเนาะ
เฮ้ยคัก หัวก็มีน้ำคือกันเด้อ สุดแล้วบ่ อุ้ยหัวใหญ่บ่
บ่ไหน
พอดีแสบเลย
ผู้ดีแสบ เอาตูนกันหัวหนาจ้ะ
ก็มีแต่
สิ่งทั้งในพุ่นแม่น
มีแต่หัวเก่า
หัวเก่าอันบ่นะ
นี่
อู้นั่นนั่นนั่นซับแล้วซับแล้ว
เอา
เอา จอดกันมาเนาะ <laughs> ว่าแม่นคุดหนู ทางนั้นหน่อยๆแห้งๆ เสียมเพิ่นคือจังเขาอันจุกจุก แม่นบ่
อุ้ยพอแล้ว
แม่น
พอแล้วบ่ทางนั้น
พอแล้ว
พอหัวเดียวกัน <laughs> สอดกันเลยเนาะ พูด
สอดแล้วบ่
สอดเด้อเอ้าเอ้า
เอาสอดกันเลยทีนี้
เอาสิงานให้
โอ้
เอา
อุ้ย เอาบ่ได้ดอกน้ำ
เอาของออกมานั่ง
สอง
อุ้ย
ของเพิ่น
นี่หัวหนึ่ง
หัวนี่ละขุดอยู่นี่
บ่ <laughs> จะพอหัวเก่าสอง <laughs> ถ่วงกันแล้วมานี่ โอ้ยเพิ่นอยู่เฮียงกันเนาะ อยู่คนละเครือ
บ่ขึ้นบ่ขึ้น
เดี๋ยวเด้อ ขึ้นบ่ได้ง่ายได้อีพอ มันน้ำ พี่มีแต่น้ำปุ้ย
ถึงแล้วบ่
ยัง
งัดเลยไปยังอีกเนี่ยบ่หักบ่มันเพิ่มคือมันน่ะ
โอ้ยมันหัวใหญ่แฮะ
บ่เอา
อุ้ยหัวใหญ่แห้งเด้
เอา
พี่ทางนี้ยัง
ไงก็ไงซะ
ปุ้ยมันเหี่ยงกันเบิ้งเบิ้งเบิ้ง
สอดกันเลยบ่นี่ เหี้ยงบ่
เออเดี๋ยว อุ้ย
เอออย่าให้
เดี๋ยวสิงัดให้
หัวข่อยหักเด้อ
อุ้ยพูน ปู
โอ้
นี่อุ้ย
ย
เอานี่นี่
งัดมางัดมา
เอาขุดซอยเพิ่นเนาะ ไว้ ขุดซอยน้องเพ่นก่อน ป๊าด หัวนี่ขุดสองคนเลยจ้ะ อู้ย
ผู้ใดเนาะสิได้หัวนี่
เอาเอา
เดี๋ยวนะ
ปู๊ย
พอละถึงเลย
ทั้งเลยบ่
ถึงเลยครับ
ถึงเลยบ่
ครับครับ
เอางัดทั้งนั้นงัด
โอ้
ปู๊
โอ้
ย
ย
<laughs> ปี๊บบาดนี้ไปเปรียบทั้งของย่างไปน้องเพียงไป
ปู๊ ย
พี่
ปู๊ย
คักคัก
ปาดของไผก็มันใหญ่ อุ้ยใหญ่กักไงแน่
ใหญ่แห้งเนาะ
อุ้ยเปลี่ยนกันบ่เว้ย
หาของไผไง
อุ้ย
โอ้
อุ้ย
เฮ็ดอึ้งดึงอยู่บ่
คักแหงเห็ดอึงดึงอยู่ตาย
ตายแล้ว
เอาหลุ่นหัวไหม
เอาน้องเพียงไงครับผมจริงหน่อยหัวหน่อย
ตาเอาน้ำมันออกก่อน
ถากน้ำมันออกก่อนเนาะ อุ้ยโมเมนต์ขุดหยากสำใดสำหนึ่งเด้อจ้ะนี่ พูด ทั้งเสียงกับหูมีแต่น้ำ
ชุดเที่ยงชุดเที่ยงนี่ละ
อุ้ย
มันชุดที่ได้อยู่ ฮะ
มีแต่น้ำ
นี่แม่นบ่ติงมัน นี่แม่นเนาะ
แม่นแม่น
เลือกอย่างนี้ ว่ามันสิหาโลอยู่หัวนี่
โอ้ยบ่อยู่
บ่ว่าแต่หา
ว่านี่หาโลอยู่ดอก
ดุน อู้ มัน
ใส่
นี่
ส่วนหยังเลย
เป็นจริงหัวเก่า
หัวนี้เนาะ อยู่ลึก
เลิกแฮะ แต่ว่าหัวบ่ใหญ่เนาะ
แม่น
หัวบ่ใหญ่คือหลบแหละ งัดแหละบ่
ว่าเขาแก่ไปเลยสิเพิ่น
ชับเลยบ่
เอาหมด ว้าวคุณว่ามันสิพ่อๆแล้วบ่เห็น พ่อบ่
มันเป็นคุ้มเด็กเลย
โอ้
เรื่องพ่ออยู่ไส
ย นี่ก็ใหญ่อยู่เนาะ
ครับ
เฮ้ย คัก
เขาเพิ่นแล้วนี่
แม่น
แม่น
ติงมัน ติงใหญ่
หนึ่งสองสามครับ ยอดได้ยอดมันมื้อนี้เด้อครับ
มันโถโถ
แต่ว่าสิแบกออกเมื่ออยู่ดอก
มึงซับบ่
ชับ
หัวนี่10 โลอยู่ดอก
นี่คือ
ครับผม
มันหยัง
ทักไลน์มาหาลูกหลานได้เด้อครับเบอร์เก่าเบอร์เดิมครับผม
จ้ะ
0837352466ทักไลน์มาได้ครับผม
จิ้มนะจ๊ะ มันสิแซ่บ
หัวเหงาเลยจ้ะ
งัดเลยงัดเลย
ปู ใหญ่อยู่เนาะ
ใหญ่อยู่
อู้ คักขนาด พูดตัวนี้เป็นตะหนึ่งแสบเนาะ หัวใหญ่ๆ หนึ่งแสบๆหอมๆ
อีกหัวหนึ่งเนี่ย แม่นบ่
โอ้ เหี่ยงกันเนาะ โอ้ย
โอ้ย สาม
สามพุ่นบนนี่ โอ้ย สาม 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 สาม
หัวนี่เป็น 10 โลครับผม เล็กไม้ใหญ่ๆทำครับผม
สามหัว
บ้านป่านี่คือหัวมันเฟิม อำเภอบุณฑริก จังหวัดอุบลราชธานีเด้อครับ มีคลิปเต็มคลิปใหญ่ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมนต์เสน่ห์คนบ้านป่านำแหน่เด้อครับ สำหรับคลิปนี้อำลาพาจากแล้วครับ คลิปหน้าพบกันใหม่ สวัสดีครับ
สามหัวเนาะ
สี่
สี่บ่
แม่นบ่หัวนะ
ใส่ สามมั้ง
เอา เพิ่นให้เป็นตากล้องให้ครับ เพิ่นไปเอาซาเล้งครับผม
เอาเมือบ่ได้เนาะ
เอาเมือบ่ได้ครับผม เพราะว่าผู้ละ 20 30 โลพุ่น เอ้า
โพดโพโมแตงเด้อมื้อนี้
ป๊าด
มาพ้อดงมันเพิ่ม
คักแท้เนาะบาดนี้เนาะ
เคยเห็นแต่หัวน้อยๆเนาะ
อีพ่ออีแม่ หัวมัน
โอ้ย
บ่เคยเห็นก็ได้เห็น บ่เคยพ้อก็ได้พ้อครับผม
ตายจ้ะ
โอ้ย ปวดปวดปวด
งัดเลยเด้นี่
งัดแล้ว บ่งัดสิได้บ่ เอ้า งัดเลย ป๊าด ระวังหนามมันเด้อ ส่งใส่ เอ้า
อุ้ย
ป๊าด หัวมัน อีพ่ออีแม่
โอ้ย
พี่
บ่ทันพ้อรุ่นแบกคือเพิ่นอยู่
โอ้ย บ่แบกซ้ำนั่นก็พอแห้งแล้วล่ะนะ
ตายตาย
หัวละ 3 4 5 โลพุ่นตัวน่ะ เอ้า
ทางนึงตึกโลด เอาอีกหัวหนึ่ง โอ้ย ตาย
คือคักแท้บาด
หัวใหญ่ อุ้ย
สับ บ่เป็นหยังดอก สับซ้ำน่ะ แต่สับแห้งกว่านั้นยังบ่เป็นหยัง
อุ้ย หนาม หนาม อู้ เอาไปเฮ็ดจังได๋เนาะมัน
นึ่งแล้ว แซ่บหวาน หอมอร่อย
อุ้ย คักคักคัก
คักแท้คักว่า คนเบิ่งหัวใจวายแล้วบาดนี้ หัวมันนี่ หัวใหญ่คัก
เหี่ยงกันสามหัว
เซาะไปหั่นเบิ่งมีติ่งอีกบ่
ทางไหน
บ่ฮู้แล้วล่ะ หั่นละ
เบิดแล้วมั้ง
พี่ ทางพี่ แจทางพี่
มันสิเศร้าอยากได้เลยบ่นี่
นั่น หัวเก่า
หัวเก่า
นั่นละ อยู่แถวหัวเก่าหั่นละ
นี่แหละคิดว่า นี่แหละ
บ่แม่น
เบิดเลยมั้ง
ดินก็ส่งขุดง่ายอยู่ครับ จำเสียมดีโพดดินก็ได้ ในหันแล้วเป็นตะมี เบิ่งที่ละครับน้ำเพิ่น
เออ
น้ำแท้น้ำวาได้นี่ เขามาพอดีเหยียบนี่ย่างออกบ่ได้แท้ๆ ต้องค่อยๆเข้าครับผม เข้าหามันเพิ่ม เบิดแล้วเนาะ
เบิดเลยละ
อะ
เบิดเลยละ
ลุ้นกันหม่องใหม่
พ้ออีกแล้วจ้าหัวหนึ่ง
หัวใหญ่ครับ มีแต่หัวใหญ่ๆ เอาสิซูมให้เบิ่งไกลๆ
คันหัวใหญ่นี่ติ่งสิซักเนาะ
แม่น
อู้ย เจ็บปวดจะได้ถึงน้ำ
เจ็บแฮงปากบ่หัน เลือดวานว่าแม่นบาดคอไก่
บ่ยาวเว้ย
บ่ยาวก็ใหญ่อยู่น่ะ
ใหญ่อยู่ ออกบ่ยาว ว้า โอ้ย หัวหน่อยเพิ่นบ่ บ่ขึ้นโคนคือว่าหันเนาะ
ว่าหันก็แสบ แม่นเลย
พ้ออีกหัวหนึ่งเนาะ
แต่ว่าจักสิเป็นเก่าหรือใหม่ครับผม
ใหม่
ใหม่เนาะ ใหม่ เพิ่นว่า
แต่ว่าหัวบ่ใหญ่ดอก
มีสองหัว
ใหญ่
ใหญ่ค่ะ
ใหญ่เอาโลด
มันได้ยินแบกนะเนาะ
แบกแท้แล้วนี่
แบกคือไอ้มนต์เสน่ห์เด้
แบก แบกแท้หัวนี่ ปูน
แม่นบ่
ใหญ่
โผงหัวใหญ่เด้นะ
เจ้าแบกเลยเด้อนี่
โผงหัวใหญ่
เอาเบิ่ง ให้ได้สาวนางแบกเบิ่ง
เอา เอาคัก
ๆ มื้อแลงนอนบ่ลุก
ลงแจ้ง
นอนลงแจ้ง
บ่ได้กรีดฮอดยางพู้นแหล้ว คันนอนลงแจ้ง
บ่ได้กรีดยางเลยแหละ สิได้มาขุดมันเพิ่มอีก <laughs> ของหัวใหญ่ๆ ม่วนแต่เด้
ม่วน
โอ้โห ได้ได้ได้
ป๊าดโต
ใหญ่อยู่บ่เว้ย
โอ้ย ใหญ่เอาโลด 5 โลบ่อยู่เลย หัวมันหัวนี่ ป๊าด พ่ออีแม่ พู้นน่ะ
อุ้ย
โอ้ย 5 โลยังวะ รุ่น 5 โล
โอ้
ย จนได้แก่ขึ้นบาดนี่ เอ้า โอ้ย บ่น้อยเด้หัวมัน
หนามมันเด้นี่
หนามแล้วกำลังเป็นหนาม
กำลังเป็นหนาม
ระวังเด้อ เกิดเหี่ยเด้
ใหญ่คักแท้
ใหญ่ 5 โลบ่อยู่ คันรุ่นนี้
4 5
เพราะเนื้อแน่นแฮงครับ มันเพิ่มนี่
หนามกักสากเลย
มีด
เอามีดซ้อออก
คักคักคัก อู้ กำลังเป็นหนามเนาะ ใหญ่คักเด้อจ้ะ
เพิ่นใส่เกือบคอมเบตเด้อครับ ลูกชาย
<laughs> ใส่เกิบคอมแบทมาเลย
เพิ่นเป็นทหาร จบแล้วครับผม ตอนนี้ไปเฮ็ดงานอยู่ทางภาคตะวันออกครับชลบุรี
บ่ใส่บ่ได้เนาะ น้ำ
บ่ใส่น้ำหลาย
หลายใส่เกิบคอมแบทนี่เหยียบ
อย่า
แค่แน่
แล่นเลยก็ได้ครับคันบ่ของเครือ
ลมลง
เพราะว่าเ
ลม
ปากขาบน้ำ
ป็นพื้นเหล็กครับผมคอมแบท เป็นรองเท้าเซฟตี้ของทหาร เอ้า
เอาละ
ขาดไปละ อุ้ย
ใหญ่ครับเอ้าลุ้นกันหัวหน้าครับผม
ได้จนได้แบกได้หามเด้อจ้ะมื้อนี้ <laughs> ได้หลายคักจ้ะ มันเพิ่มจ้ะ ตัวนี้ก็สาวนางก็สิพายเอาจ้ะ
เบอร์โทรก็ 0630686972จ้ะผู้ใดสนใจก็ทักไลน์มาได้จ้ะ
จ้าฮอดเวลาเดินทางกลับบ้านจ้ะเดี๋ยวได้ย้อนไม้จ้ะ มื้อนี้สาวนางมาขุดมันเพิ่มจ้ะขุดสองหัว ได้ หลายคักจ้ะ ได้ประมาณ10-20 โลอยู่เนาะ
ครับ
มีแต่หัวใหญ่ๆจ้ะ
มีแต่หัวใหญ่ๆเลยเนาะ
หัวนี่รุ่นแบก <laughs> แบกเอาก็ได้จ้ะ <laughs> อุ้ยหัวใหญ่แฮงจ้ะ จ้าถ้ามากินเนี่ยก็ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม กดกระดิ่งกับส่องเราปลากับสาวนางในเด้อจ้ะสุดท้ายในสาวนางก็ขอขอบคุณทุกไลค์ทุกแชร์ทุกกำลังแรงใจจ้ะ ทุกการติดตามทุกการรับชมที่มอบให้สาวนางจ้า สำหรับคลิปมื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายสาวนางขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะพบกันคลิปหน้ามื้อหน้าจ้า ผู้ใดสนใจก็ทักไลน์ได้เด้อจ้ะ